สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องฮีโน่ซุนหลี นะคะ พบกันกับน้ำนะคะ แล้วก็น้องฝึกงานนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำมนต์นะคะ
อ่าน้องมนเป็นใครมาจากไหนคะ เป็นนักศึกษาฝึกงาน <laughs> ฝึกได้กี่เดือนแล้ว
ประมาณห้าเดือนแล้วมั้ง
ห้าเดือนแล้วเป็นไงอยู่ที่นี่อยู่กับฮีโน่ซุนหลี happy เปล่า
happy
happy นะคะอ่ะวันนี้นะคะพี่น้ำเนี่ยจะพาน้องนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ มาทำกระทงอย่างง่ายกันนะคะ ง่ายเปล่า
ง่ายอยู่
ง่ายแหละนะคะอ่ะเนื่องในนะคะ โอกาสใกล้วันลอยกระทงนะคะ ในปีนี้นะคะน้องน้ำก็จะพามาทำนะคะ กระทงจากอาหารปลากันนะคะ โดยเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ก็มีอาหารปลานะคะ วันนี้เราเอามาทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะคะ สีฟ้า สีส้ม สีเขียว สีเหลือง สีแดงนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะน้องน้ำมนต์แนะนำหน่อยนะ มีอะไรเอ่ย
มีกระดาษ
มีกระดาษนะคะ เอาไว้วาดนะคะสำหรับทำแบบขึ้นโครงแล้วก็
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ อะไรเอ่ย
คัตเตอร์ปากกา
คัตเตอร์นะคะเอาไว้ตัดนะคะ แล้วก็ปากกานะ เอาไว้ขีดเขียน <laughs> อันนี้ไม่ต้องบอกก็ได้นะ <laughs> แล้วก็มีฟองน้ำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวเราไปบอกอีกทีนึง แล้วก็มีที่ใส่น้ำนี้นะคะ อันนี้เราก็ ดี ไอ วาย ขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นที่รีดนะคะ ขนมปังนะคะ ให้ตกแต่งตามเขาเรียกอะไรนะ รูปทรงใช่ไหมน้องน้ำมนต์นะคะ ให้เราอยากได้แบบไหนแล้วก็ตัดต่ออย่างนี้และนะคะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยนะคะ น้ำดื่ม <laughs> ไม่ใช่นะคะ และน้ำดื่มนะคะ หรือว่าน้ำปกติก็ได้นะคะ ในการเป็นกาวต่อ ในการทำกระทงของเราวันนี้ วันนี้เราก็ได้เป็นน้ำดื่มฮีโน่ซุหลีมาค่ะเอาปรบมือนะ <laughs> นะคะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยเดี๋ยว เดี๋ยวแบ่งหน้าที่กันไหม
โอเค
อ่าจะได้รวดเร็วนะคะ น้องน้ำมนต์ทำอะไรเอ่ย
วันนี้ทำฐาน
ทำฐานนะคะ วันนี้ฐานของเรามองไว้เป็นสีอะไร
จะทำเป็นสีเขียวแล้วก็สีเหลืองค่ะ
สีเขียว อ่าสีเขียวสีเหลืองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ทำข้างบน แล้วพี่กำลังคิดว่าเราอยู่ฮีโน่ซุหลีใช่ไหมเราก็ต้องทำเป็นตัว
โอเค
H นะ จะทำได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันก่อนนะเป็นกาวนะคะ ก็เตรียมนะคะ อุปกรณ์ก็คือถ้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ฟองน้ำนะสำหรับเอ่อเวลาเราจุ่มเราจะได้ไม่จุ่มเยอะเกินไปนะคะ ก็เทนะคะลงไป จุ้งจุ้งจุ้ง พอหรือยังเอ่ย น่าจะพอแล้วนะคะ โอเค อ่า เรียบร้อยนะคะ จริงๆอาหารปลาคนกินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะพี่น้ำ
จริงเหรอ เราลองชิมไหม
เริ่มทำแล้วนะ
น้องน้องมีการเตรียมไว้ก่อนนะ น้องมีการวาดวงกลมไว้แล้วนะคะ เป็นฐาน อ่ นะคะ ส่วนน้ำก็จะมาทำตัวเฮดกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตร่างก่อนนะ ทำงานอยู่ที่นี่น้องน้ำมนต์ทำ ทำสายอาชีพไหนเอ่ย <laughs> ทำเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ทำเกี่ยวกับบัญชีค่ะ
ทำเกี่ยวกับบัญชี
ฝ่ายบัญชี
พี่ๆให้ทำอะไรบ้างเอ่ย
ทำหลายอย่างเลยช่วยพี่เขาทำนู่นทำนี่
อืม
เยอะอยู่นะคะ
เยอะอยู่ <laughs> เยอะอยู่ใช่ไหมลูก
<laughs>
<laughs> happy นะคะ เด็กๆอยู่ที่ซุนหลี happy เนาะ
หนูไม่เคยทำเลย
จริงเหรอ แปลว่าทำที่นี่ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
นะ วิชาคหกรรมซุนหลีศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ นี่ตัว H นะ
ตัวเฮ็ดใหญ่มาก
ตัว H ใหญ่มากนะ วางบนนี้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะโอ้อันนี้ว่าอยู่ซุนหลีเรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างขายนี่
มีอะไร
มีอะไร อะไรอะไรเอ่ย อะไรแท้ฮีโน่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อะไรแท้ฮีโน่ของเราก็มีหลายชนิดให้คุณลูกค้าเลือกสรรนะคะ ให้ตอบโจทย์กับคุณลูกค้ามากที่สุดนะคะ แล้วก็มีส่วนลดให้ด้วยนะ ในเรื่องของแคมเปญต่างๆนะคะ ก็มาเข้ามาปรึกษาเราได้ที่นะคะฮีโน่ซุนหลีเลยนะคะ อะไรอีกลูก มี product อะไรอีก <laughs> ขายเขาหน่อยสิ ตอกติ๊กตอกบริการซ่อมนะคะ แล้วก็ซ่อมรถบรรทุกฮีโน่นะคะ แล้วก็มีแคมเปญต่างๆนะคะ ให้กับคุณลูกค้าที่เข้ามานะ อย่าง Welcome Home นะคะอ่า
อ๋อ Welcome Home
Welcome Home อ่ะ อ๋อ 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 มันคือยังไงมันคือยังไงมันคือยังไง
อ๋อแล้วอ๋อแล้ว Welcome Home นะคะก็จะเป็นส่วนลดแบบห้าสิบห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบ ยังไงจ๊ะ
ก็คือลูกค้าจ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ฮีโน่จ่ายให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่านะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยที่มีอายุการใช้งานรถเนี่ย ห้า ปีขึ้นไปนะคะ ต้อนรับกลับบ้านหรือว่าหมดการรับประกันแล้วนะคะ แล้วก็มีส่วนลดในส่วนของค่าแรงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ค่าอะไหล่ก็ตามส่วนลดนะคะ อ่า นอกจากนี้ยังมีแคมเปญต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ทักคลินิกนะคะ ที่มีการตรวจเช็คถึง สามสิบสาม รายการ ก็คือเช็คฟรีนะคะ หนึ่งปีเช็คได้หนึ่งครั้งนะคะ ตัวแคมเปญนี้ก็คล้ายๆ เหมือนตรวจสุขภาพประจำปี
อ่าฮะ
รถบรรทุกก็เหมือนคนใช่ไหม
โอเค
มันก็จะมีการแบบว่า มีอายุการใช้งานขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีการสึกหรอของเอ่อตัวรถอะมากขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เหมือนตรวจสุขภาพว่าเขายังไปต่อได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็เขาควรที่จะตรวจเช็คอะไรเปลี่ยนอะไรไหมนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคนขับขี่แล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนนั่นเอง เข้ามาที่เนี่ยก็จะจะจะได้จะได้จะได้อ๋อ
อ๋อมีของมีอาหารว่างทานเล่นระหว่างรอ
อ่านะคะ
รับรถค่ะ
ถ้าคุณลูกค้าที่เข้ามานะคะ รู้สึกแบบเออเหนื่อยจากการเดินทางนะคะ เราก็มีห้องรองรับลูกค้านะคะ ก็ข้างในนั้นก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย
มีอาหารว่างของทานเล่นแล้วก็มีจุดนั่งพักแล้วก็มีที่นอนให้นอนพักด้วยค่ะ
อือฮึ ใช่ เดินทางมาเหนื่อยๆมาพักผ่อนได้นะคะ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็รับรถเลยนะคะ อ่ะ ถ้าพี่ๆทางบ้านอาจจะจบคลิปแล้วนะ ถ้าพี่ๆทางบ้านนะคะ ต้องการที่จะสนับสนุนนะคะ รายการต่อไปนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่อง Hino Soonlee Channel ของเรานะคะ ก็จะพบกับน้องน้ำกับน้องน้ำมนต์ได้นะคะณที่ช่องแห่งนี้นะคะอ่าใครที่อยากจะซื้อรถฮีโน่นะคะ ช่วงนี้เรามีแคมเปญอยู่นะคะ ก็อยากจะบอกนะคะ นิดนึงนะคะ นิดนึงนะนิดนึงนะคะ แคมเปญของเรานะคะก็จะมีนะคะ ให้ท่านเนี่ยดีไซน์เลือกสรรได้นะคะ ก็คือ Hino Design นั่นเองนะคะ ดี ไอ วาย นะคะแคมเปญของเราค่ะสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หรือว่าจะเป็นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ หรือว่าจะเป็นดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกได้นะคะ เราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา ตั้งแต่เวลา
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง
ถึง ถึง
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
นะนะคะ
One hour later.
ทะเดเสร็จแล้วค่ะ นี่เป็นไงคะ กระทงของน้องน้ำแล้วก็น้องน้ำมนต์นะคะ ก็เป็นรูปตัว
ตัว H
นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของฮีโน่นะคะ แล้วก็มีดอกไม้นะคะ มีหัวใจนะคะ ดอกไม้น่ารักมากเลยอะดูสิ นี่นะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวเราลองไปลอยกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันดีกว่า ไป เอาเลยค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่วัดกันแล้วค่ะน้องน้ำมนต์เป็นไงคะ คิดว่ากระทงของเราจะลอยได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองไปลอยกันเลย พร้อมไหมคะน้อง
พร้อมค่ะ
ไปกันเลยค่ะ อ่ะ อธิษฐานค่ะน้อง อาสาธุนะคะ ขอให้กิจการฮีโน่ซุนหลีร่ำรวยเงินทองมีลูกค้าเข้ามาเยอะๆนะคะอ่ะไปค่ะ ไปแล้ว วิลอยได้ค่ะ กล้องโฟกัสนิดนึงนะคะ มีปลาไหมเนี่ย อุ้ยคุณปลามากินแล้วนะคะจะจะโอ้โอ้โอ้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ พี่น้ำปลาใหญ่มาก
นะคะ มาแล้วค่ะ โอ้ กระทงจับ กล้องจับกระทงนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ และน้องน้ำกับน้องน้ำมนต์ก็อยู่กันที่วัด
วัดบางฉลงนอกค่ะ
นะคะ ถ้าท่านใดจะมาลอยกระทงนะคะ ก็มีวิวบรรยากาศสวยๆนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยครั้งหน้าน้องน้ำกับน้ำมนต์ก็จะมาทำอะไรกันต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องแฟนเพจ Hino Soonlee หรือแอดไลน์นะคะ สอบถามข้อต่างๆเกี่ยวกับรถบรรทุกฮีโน่นะคะ ได้ที่ at hino underscore ซุนหลีนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย แทนไปเลยค่ะ